กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ พิมพ์ภาพจากกระดาษขยำ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนครอบครัวมีสุขค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ กิจกรรมในวันนี้คือการพิมพ์ภาพจากกระดาษขยำค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาพิมพ์ภาพได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกระดาษ สี จานสี น้ำเปล่า พู่กัน และเศษกระดาษค่ะ มาที่วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆเปิดฝาสี จากนั้นใช้พู่กันจุ่มสี แล้วทาลงบนจานสีค่ะ ให้ครบทุกสีเลยนะคะ จากนั้นเทน้ำเปล่าลงบนจานสี แล้วใช้พู่กันผสมสีให้เข้ากันนะคะ จนครบทุกสีเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาผสมสีกันค่ะ โดยนำสีทั้งสองสีมาผสมให้เข้ากัน มาที่สีแรกกันเลยค่ะ ให้นำสีเหลืองและสีแดงมาผสมให้เข้ากันค่ะ ดูซิว่าจะได้สีอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ได้สีส้มค่ะ มาที่สีต่อไปกันเลยค่ะ ให้นำสีเหลืองผสมเข้ากับสีน้ำเงิน คนให้เข้ากัน ดูซิว่าจะได้สีอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เราจะได้สีเขียว มาที่สีต่อไปกันค่ะ ให้นำสีแดงผสมเข้ากับสีน้ำเงิน คนให้เข้ากัน ดูซิว่าจะได้สีอะไรเอ่ย ใช่แล้วนะคะ เราจะได้สีม่วงค่ะ มาที่ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาใช้กล้ามเนื้อมือขยำกระดาษกัน โดยให้เด็กๆนำเศษกระดาษขึ้นมา ขยำ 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 ให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะ มาที่ขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนำกระดาษที่เด็กๆขยำ จุ่มสีที่ชื่นชอบ แล้วพิมพ์ลงบนกระดาษเลยค่ะ ซึ่งเด็กๆสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ มาที่ขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วค่ะ ให้เด็กๆใช้พู่กันจุ่มสีที่ชื่นชอบ ตกแต่งชิ้นงานของตนเองได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เมื่อเด็กๆสร้างสรรค์ผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูขอรบกวนผู้ปกครอง ถ่ายภาพ หรือคลิปวิดีโอสั้นๆ ให้เด็กๆบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชิ้นงานของเด็กๆด้วยนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาการทักษะทางด้านภาษาค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ